พูดนะ
สวัสดีนะคะคุณครูสิริวัลดวงแขนะคะ จากโรงเรียนฝึกอาชีพกรุงเทพมหานครม้วนบำรุงศิลป์นะคะสำนักงานการส่งเสริมอาชีพสำนักพัฒนาสังคมกรุงเทพมหานครนะคะ วันนี้คุณครูจะมาสอนการสร้างแขนเสื้อฟิลิปปินส์นะคะ นักศึกษา ถือว่าเป็นนักศึกษาแล้วกันนะคะ เข้ามาเรียนเนี่ยก็ต้องเป็นนักเรียนของคุณครูแหละนะคะเป็นแขนเสื้อที่จริงๆแล้วเขาชื่อแขนฟิลิปปินส์นั่นแหละ แต่ว่าบางทีเราก็ไปสร้างแขนกระบอก แขนชุดไทยเราก็ได้นะคะ แค่เราแทรกกระดาษให้น้อยลงนะคะ เพราะฉะนั้นแขนเสื้อเนี่ยวันนี้ครู ทำวิดีโอขึ้นมานะคะ เพื่อให้นักเรียนได้เรียนรู้นะคะ เพราะว่าการสร้างแบบเนี่ยมันจะมีรายละเอียดปลีกย่อยพอสมควรนะคะ คุณครูก็จะนำเสนอวิดีโอให้ดูนะตามขั้นตอนตั้งแต่ขั้นตอนแรกๆ ตั้งแต่ แต่นักศึกษาต้องมีเสื้อมีแขนก่อนนะ เสื้อเบื้องต้นแขนเสื้ออะไรก็ได้นะคะ เพราะฉะนั้นวันนี้เดี๋ยวครูขอ นำวิดีโอมาให้นักศึกษาเลยนะคะ คอยเตรียมดูนะคะ นักศึกษาดูจ้ะวันนี้คุณครูจะเอาแขนเอาเสื้ออะไรมาก็ได้นักศึกษาจำไว้นะคะ เราจะเรียนแขนเสื้อเนี่ย แขนเสื้อตัวนี้เดิมมันเป็นแขนกุดแต่ไม่ได้ปิดวงแขน วันนี้ครูจะปิดวงแขนเสื้อนะคะ เพื่อเน้นเสื้อแล้ววันนี้ครูจะปิดวงแขนเสื้อนะคะ แล้วก็คุณครูต้องการ สอนแขนเสื้อฟิลิปปินส์ จำไว้นะคะ บางคนเนี่ยอาจารย์วงแขนหนูไปแล้ว อันนี้ไม่ปิดนะอันนี้ไม่ปิดดีกว่าจะได้ใส่สบายนะคะ วันนี้คุณครูต้องการแขนเสื้อตัวนี้ รักแร้38ครูจะบวก8ต้องได้46มันได้47ก็ได้49ก็ได้นะ ปิดตรงนี้หน่อยให้ทรงเสื้อมันสวย แขนเสื้อฟิลิปปินส์เป็นแขนชุดไทยเราก็ได้นะ ไทยจิตรลดาไทยเรือนต้นน่ะนะคะ คือแขนที่ ช่วงออกเจ้าใส่กันจังเลยแหละน่ารักดีใช่ไหมเพราะนั้นเวลาแขนที่มีความฟูฟ่องเนี่ยนักเรียนจะต้องเอาเข้านะคะเนี่ยเอาเข้าได้ถึง3เซน1ถึง3เซน วันนี้คุณเข้าเซนครึ่งละกันครูจะไม่ฟูฟ่องเยอะ ถ้าฟูฟ่องเยอะเข้าเยอะ แล้วนักศึกษาก็เอานี้ลงด้วยนะคะวงแขนเนี่ยคือสิ่งง่ายๆคือนักเรียนต้องเช็ควงแขนให้ใส่ได้ก่อนถึงจะเว้านะจำไว้นะคะ คุณครูจะเช็ควงแขนก่อน ค่อยเว้านะคะให้มันใส่ได้ก่อนไม่ใช่ว่าเว้าไปแล้วใส่ไม่ได้นี่ไม่ได้เลยนะคะนักเรียนเว้าตรงนี้ให้ได้48ก่อนนะคะสิ่งแรก48หรือ47 40อยู่ในระหว่างเลขนี่40 45ถือว่ายังไม่ได้ ถ้ายังไม่ได้เนี่ยให้นักเรียนลงได้ถึง 3.5 เลย นะคุณลงให้ได้แล้วนะตรงเนี้ยลงอีก2เซน ตอนนี้คุณครูต้องการเว้าเนี่ย เว้าเพื่อให้แขนเสื้อมันดูตัวเล็กผู้หญิงเราตัวบอบบางสวยกว่าตัวหนาๆใช่ไหมคะ นักเรียนก็เว้าให้มันดูตัวเล็กเว้าอันนี้ก็เว้า เว้าเข้าเว้าออกนี่ ให้ลงมาที่เส้นสีแดงนี่นะคะ นะคะ วันนี้บอกตรงนะสีนี้ครูยังไม่ถนัดเลือดหรูนักเรียนก็เอามาทาบ ทาบแล้วเรียบร้อยใช่ไหมคะ นักศึกษาก็วัด วงแขนเสื้อหน้าบวกวงแขนเสื้อหลัง จดไว้เลย นักเรียนวัดเลยนะจ๊ะ วัด วงแขนใหม่นะไอ้สีน้ำเงินไม่ต้องสนใจนะสีน้ำเงินคือเสื้อแขนกุดนะจำให้ดีนะวันนี้ครูจะเสื้อมีแขนแล้วนะคะ คือเอาเสื้อตัวไหนมาทับก็ได้แต่อย่าลืมว่าตัวนั้นเป็นตัวที่เย็บ ตัวนี้48แขนรวมแล้ว48เซน ได้48เซนแล้วนะคะ ตอนนี้นักเรียนกลับมาหาแขน นักเรียนสร้างแขนเสื้อฟิลิปปินส์เตรียมแขนเบื้องต้นมานะเมื่อเตรียมแขนเบื้องต้นมานะคะให้นักเรียนฟิลิปปินส์แท้ๆเนี่ยมันจะใช้เส้นนี้ ฟิลิปปินส์รุ่นแบบอลังการงานสร้างแต่วันนี้คุณครูขอลดลงนิดนึงเอาเส้นนี้เส้นเดิมของเราเลยเพราะอะไรแบบมันจะได้ไม่หรูหราเสื้อผู้หญิงฟิลิปปินส์เขาจะชอบหรูมากคนไทยเราจะกลางๆจะไม่ติดว่าแหมแล้วเอานักเรียนก็เอาเศษกระดาษมา เอาเศษกระดาษมานะคะแล้วนักศึกษาก็ตัด ตัดตามรูปนี้นะจ๊ะตัดตามรูปนี้ ตัดเส้นสีแดงนี้นะจ๊ะ แล้วนักเรียนก็ตัดตามนี้นะจ๊ะ คือตัดย้อนสอน นะคะตัดมา ตัดให้มันโยกได้บางคนเนี่ยก็ตัดพอดีก็ได้นะแต่พอดีเนี่ยเวลานักเรียนวาดยากมากมันสะดุดสกอตเทป ครูถึงไม่อยากให้ตัดพอดีตัดให้อย่างนี้ดีกว่าแล้วนักเรียนก็ยึดตัวฐานล่างไว้เนี่ยมันจะมีฐานล่างกับฐานบนใช่ไหมอันนี้คือฐานล่างยึดไว้ให้มั่น แล้วนักเรียนก็สกอตเทปแปะ นักศึกษาสกอตเทปที่แปะค่อยๆแปะใจเย็นๆทำเสื้อผ้าต้องใจเย็นๆอย่าไปอุ้ยอาจารย์ทำไมมันยากจังเลยมันไม่ยากหรอกถ้านักเรียนทำตามขั้นตอนนักศึกษาจะอาจารย์มันเยอะแยะไปหมดมาเยอะแยะตีเส้นนี้ขึ้นมานะตีเส้นนี้ขึ้นมาปุ๊บ แล้วนักเรียนก็จับ ในตำราเขาเขียนไว้เลยนะคะว่าตรงนี้แทรกมากแทรกน้อยวันนี้ครูจะแทรกให้ตรงนี้สัก 3.5 อันนี้ก็จะ7ถูกปะ ก็จับนะถ้ามันเคลื่อนนิดหน่อยก็ไม่ต้องไปตกใจนะนักเรียนทำให้มันจังหวะมันใกล้เคียงกัน มันก็แตะนี่อีก แตะไป ค่อยๆแตะใจเย็นๆนะจ๊ะ อันนี้ก็มันจะต่างกันนิดหน่อยเห็นไหมนักเรียนถ้าต่างกันนักเรียนเอาตรงนี้เป็นหลักก็ได้เพราะว่าแขนเสื้อหน้าแขนเสื้อหลังมันต่างกันนิดหน่อยให้มันดู balance กันเสื้อผ้า เอาเส้นแดงเลยแหละชัดๆเลยนักเรียนจะเห็นชัดๆอะไรมันหนักหักนักเรียนก็เพิ่มมาเนี่ย เว้าออกเนี่ยนักเรียนจำได้ไหมเราเอาเข้าเดี๋ยวนี้ก็ต้องวัดออกแทนที่ค่าเขา นะ วาดไปค่อยๆวาดสไลด์ไป นะ สมัยคุณเรียนใหม่ๆเขาก็ว่ายากเหมือนกันแหละแต่เวลานักเรียนทำเนี่ยนักเรียนทำอย่างนี้ก็ได้เนี่ยมันทำมันช่วยไม้โค้งมันช่วยนักศึกษาไม่ได้นะ เนี่ยมันทำตรงลูกเนี่ยอย่างนี้นะคะ แล้วนักศึกษาก็มาวัด นะคะ มาวัดวงแขนเสื้อของนักศึกษา ว่าทั้งหมดเนี่ยเท่าไหร่ เวลา วัดทั้งหมดเท่าไหร่ อันนี้เท่ากับ61นะ61เซนเมื่อกี้เท่าไหร่คะ48จำได้ไหมคะนักศึกษาเนี่ย48เอา48มาลบ นักเรียนก็ใช้เครื่องคิดเลขกดเลยนะบางคนไม่ถนัดเอาเครื่องคิดเลขมาช่วย61ลบ48เท่ากับ13นักเรียนจะลง4ตำแหน่งหาด้วย4หาด้วย4เท่ากับ 3.2 จดไว้นะคะนักเรียนดูนะคะแขนเสื้อตัวนี้เวลาเราสร้างไอ้ตรงนี้มันยาวขึ้นใช่ไหม มันยาวขึ้นกว่าที่เราต้องการยาวไปเท่าไหร่ยาวไป3 เซนนักเรียนก็เอาขึ้น ให้มันต่างกันนิดหน่อย วันนี้คุณครูเอาขึ้น3 เซน นะคะ แล้วตรงนี้นักเรียนสอบนิดนึงนะจ๊ะ ครูสอบตรงนี้น้อยๆมันเย็บยากนะเรียนอย่าลืมนะ เย็บยากมาเอาสอบเข้ามาหน่อยสักเซนหนึ่ง บางคนเนี่ยอาจารย์หนูไม่ชอบโค้งๆ ถ้าไม่ชอบโค้งหนูก็ตีตรงสิ นะแต่แขนมันจะยาวกว่าที่หนูต้องการนิดนึงนะคะเนี่ยบางคนไม่ชอบทำสาบเสื้อไว้ง่ายไม่อยากยุ่งยาก ก็แค่นี้ก่อนนะจ๊ะ ต่อเลยนะคะนักศึกษาจ๋าตอนนี้เมื่อกี้คำนวณไว้ใช่ไหมเวลานักเรียนทำตัวนี้นะคะนักเรียนดู รายละเอียดนะคะระยะห่างตรงนี้ 2.5 นะจ๊ะ อันนี้ก็ 2.5 นักเรียนก็วัด ตรงนี้3ใช่ไหม 3.2 นักศึกษาก็วัด 3.2 แล้วแบ่งครึ่ง แล้วตั้งฉาก ก็ 3.5 ตั้งได้ตั้งแต่3ถึง8อ่ะเกตนะคะ ระยะห่าง 2.5 จริงๆนะบางคนผอมมากตรงนี้2ก็ได้นักศึกษานะ2ถึง 2.5 แล้วกันบางคนตัวเล็กมากไงตัวเล็กเราก็ต้องอารมณ์มารวยให้เขาเล็กหน่อยเนาะเขาตัวเล็กอาจแบ่งครึ่ง แล้วตั้งฉากให้ 3.5 การตั้งฉากเนี่ย มันเตรียมไว้สำหรับเวลาคนเย็บเขาจะได้ไม่กะระยะให้เขาทำแล้วตามเรามันจะได้สวยๆเนาะอันนี้ก็ 3.2 ตั้งฉาก 3.5 อันนี้ก็ 2.5 แล้วก็ 3.2 แล้วก็ตั้งฉาก อันนี้คือเนื้อที่เก็บเนี่ยเนื้อที่เก็บ เสร็จตรงนี้แล้วนักเรียนจำไว้นะคะว่าเสื้อผ้าพวกนี้ นักเรียนอย่าไปปล่อยไปเลยโดยที่ไม่ได้เช็คหรือไม่ได้แต่งให้เขาถ้านักเรียนไม่เช็คไม่แต่งเนี่ย คนที่เย็บเขาจะสาหัสมากเลยเขาจะต้องมาเสียเวลาจับให้เราถ้าคนเป็นเย็บเป็นเนี่ยเขาก็ง่ายคนไม่เป็นเนี่ยมันแหว่งขึ้นมาแล้วเป็นเรื่องเลยนะ เสื้อนักเรียนก็จะไม่สวย นักเรียนตัดอย่างนี้ใช่ไหมคะ อันไหนที่มันรู้สึกเกะกะนักเรียนก็ออกไปเท่านั้นเอง มันเกินตัวเราเอาออกไปซะ เขาก็เทปแปะซะ แล้วนักเรียนก็ต้องมาพับ ตรงกลางนี่สำคัญมากนะกลางเกล็ดเนี่ย ติ๊กเอาไว้ นักเรียนก็จับอันไหนที่มัน จับใหม่ จับอย่างนี้ ถ้ารูดจบแล้วนะ ถ้าแขนรูดอ่ะ แขนรูดจบแล้วแต่นี่วันครูทำอย่างนี้เพื่อว่านักเรียน รีดง่ายถ้ารูดนะมันรีดยากหนึ่งแล้วก็ คนไทยเราจะไม่นิยมคนไทยเรานิยมทำจีบมากกว่าต้องจากเสื้อผ้าเด็กๆจะรูด จะยากสำหรับช่างนิดนึงแต่ว่า มันดู หรู นักเรียนต้องมาแต่งใหม่แบบนี้นะจ๊ะ อันนี้ก็เหมือนกัน มันก็จะเป็นแขนเสื้อใช่ไหมนักเรียนมาดูมันไม่สวยใช่ไหมมันดูไม่เนียนไม่เรียบใช่ไหมคะถ้าไม่เนียนไม่เรียบเนี่ยนักเรียนต้องแต่งใหม่ นะอย่าไปคิดว่าโอ๊ย ไม่เรียบเดี๋ยวช่างก็ไปทำเองแหละ อย่าไปคิดถึงช่างเย็บเขาลำบาก นักเรียนก็แต่งให้เขาใหม่สิคะเนี่ยแต่งใหม่ให้มันต่อเนื่องให้มันเชื่อมกันนะ เหมือนเราเชื่อมงานให้มัน balance กันเหมือนแต่งอะไรให้มันเนียนๆเนี่ยแต่งให้มันมนๆเวลาคนเข้าไปเย็บเขาจะง่าย อย่างนี้เสร็จใช่ไหมคะ อันนี้คือเสร็จสำหรับเวลาช่างเย็บนะคะตอนนี้เราแกะออกสิคะ นักเรียนวางผ้าแบบนี้ไม่ได้นะบางคนบอกอาจารย์แล้วหนูวางผ้าก็แกะออกสิคะคือแต่งเพื่อให้ทรงมันสวยๆเราก็ใช้เส้นน้ำเงินแล้วนะนักเรียนก็แกะ แกะออกนี้ปุ๊บใช่ไหมคะรักษาแกะเกณฑ์ผ้าเลยเสื้อผ้าแบบนี้ใช้เกณฑ์ตรงนะ ไม่นิยมเกณฑ์ขวางเกณฑ์ตรงหรือเกณฑ์เฉลียงแต่เกณฑ์ตรงนิยมกว้างกว่า นะก็เสร็จสำหรับเสื้อแขนฟิลิปปินส์วันนี้นะคะ นักศึกษาเป็นไงบ้างนักเรียนครูเรียนวิดีโอไป นะคะก็คือ ปลีกย่อยรายละเอียดเนี่ยบางทีนักเรียนไม่ทันก็เปิดดูมาใหม่นะคะก็ ทางโรงเรียนก็โดยเฉพาะสำนักพัฒนาสังคมท่านก็เล็งเห็นความสำคัญเรื่องการสอนออนไลน์เนาะก็จะ เป็นส่วนหนึ่งแหละที่แต่จริงๆแล้วอ่ะการสร้างแบบเนี่ยมันจะต้องเป็นคนที่มีความรู้พื้นฐานมาบ้างใช่ไหมคะอาจจะยุ่งยากนิดนึงเพราะว่ามันแทรกแบบและมันเริ่มยากขึ้นเพราะฉะนั้นวันนี้คุณครูก็ ขอจบการสอนออนไลน์แต่เพียงแค่นี้สวัสดีนะคะ